รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับรายการเกษตรไทยไอดอล เกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้นะครับผันอาชีพของครอบครัวที่ทำนามากว่า 40 ปีเพราะไม่มีกำไรครับเธอปรับพื้นที่นามาขุดบ่อเพื่อเลี้ยงสัตว์เพิ่งทำได้ปีกว่าๆแค่นั้นเองครับสร้างรายได้ดีจนต้องขยายพื้นที่เลี้ยงกันเลยทีเดียวว่าแต่ว่าเธอเลี้ยงอะไรถ้าอยากรู้ตามไปดูกันเลยครับ
ทำนาค่ะ แล้วทำนาคือมีปัญหาเรื่องน้ำไม่มีด้วย แล้วก็ได้รายได้น้อย เราก็เลยมาเลี้ยงกบค่ะ ระยะกบกับการทำนาเนี่ยคือเวลาใกล้กันเลยค่ะทำนา4 เดือน กบก็4 เดือน แต่ว่าถ้าพูดถึงกำไรกบเราได้ดีกว่า
พัชรินทร์ศรีพดุงหรือเปิ้ลเจ้าของฟาร์มกบที่อยู่กลางทุ่งแห่งอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีสุดใจดีเปิดฟาร์มให้เราได้เข้ามาดูว่าเจ้ากบอบอบเขาเลี้ยงกันยังไง เปิ้ลครับพื้นที่ในการเลี้ยงกบของเราเนี่ยเท่าไหร่
พื้นที่ประมาณ 33 ไร่ค่ะ แต่ว่าเราแบ่งเป็นเลี้ยงปลากาย ปลาสวาย
อือฮึ
ปลานิล แล้วก็กบค่ะ
อือฮึ อืม
แล้วเราก็จะมีบ่อพักน้ำ
พูดถึงระบบน้ำของเราจัดการยังไงครับ
เราจะมีบ่อพักน้ำอะค่ะ ใช้น้ำบาดาลแล้วก็เอามาพักในบ่อพักอะ
ไม่มีผลต่อกบเหรอ
มันก็มีค่ะ ทำให้กบลอกคราบช้าลง แต่ว่าเรามาพักในบ่อพักก่อนแล้วเราค่อยวิทย์เข้าไปเติม
เลี้ยงกบน้ำนั้นสำคัญมากที่ฟาร์มจะปั๊มน้ำบาดาลขึ้นมาพักไว้ที่บ่อพักเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกๆ 2-3 วันในอัตราส่วน 50:50 ละครับเพื่อให้กบที่เลี้ยงอยู่ในสภาพน้ำใหม่อยู่เสมอส่วนน้ำเก่าก็จะระบายไปที่บ่อเลี้ยงปลาให้เจ้าปลานิลปลาตะเพียนได้ช่วยบำบัดก่อนนำกลับมาใช้ในบ่อเลี้ยงกบได้อีกครั้งยังไงล่ะครับแม่มีหน้าล่ะเจ้ากบในฟาร์มถึงได้ดูสมบูรณ์แข็งแรงอย่างนี้ ในการเลี้ยงกบแต่ละครั้งเนี่ยเขามีระยะอะไรยังไงบ้าง
กบระยะเฉพาะลูกออสถึงขึ้นขาเนี่ยขึ้นเป็นตัวเขียดเนี่ยค่ะ ประมาณ1 เดือน
อาหารที่ให้อะไรยังไงฮะ
ใช้อาหารเม็ดอะค่ะ มันมี3ไซส์ ไซส์เล็ก ไซส์กลาง แล้วก็ ไซส์ใหญ่
ระยะลูกอ๊อดกินเวลา1 เดือน ลูกอ๊อดจะมีขาโผล่ขึ้นมา หางจะหดลงกลายเป็นลูกกบตัวเล็กๆ ช่วงนี้บอกเลยครับว่าต้องกิน กินแล้วก็กินเพื่อให้ร่างกายเติบโตเร็วที่สุด เพราะถ้าโตไม่ทันอาจถูกลูกกบตัวอื่นกินไปซะก่อน ซึ่งในการเลี้ยงลูกอ๊อดแต่ละครั้ง เปิ้ลบอกว่าจะเหลือรอดมาเป็นลูกกบได้ประมาณครึ่งหนึ่งเท่านั้นนะครับ1 เดือนผ่านไปไวเหมือนโกหก ลูกกบก็ต้องย้ายบ้านใหม่ ว่าแต่ว่าแผ่นยางแบบรองเท้านี่เอามาทำอะไรกันล่ะครับอ๋อ ที่แท้ก็นำมาฆ่าเชื้อโรคก่อนนำไปจัดเป็นบ้านหลังใหม่ของเจ้าลูกกบทั้งหลายนั่นเอง จากลูกกบก็กลายเป็นกบที่ใหญ่ขึ้น ที่ฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงกบในบ่อหลายรูปแบบครับ เรามาเริ่มกันที่แบบแรก บ่อบก
อย่างบ่อที่เราเห็นนี่เรียกบ่ออะไรฮะ
บ่อบก
บ่อบก หรือบ่อผ้าใบ ขนาดความกว้างเท่าไหร่ต่อ1ล็อกนะฮะ
5 คูณ 6 เมตรค่ะ
เลี้ยงกี่ตัวครับ
ประมาณ 2,000 กว่าตัวค่ะ
โอ้ที่สงสัยมากๆเลยฮะ รู้ไหมว่ากบตัวผู้ตัวเมียเนี่ยเขาดูกันยังไง
ดูตรงที่คางค่ะ
ที่คาง
ใช่ค่ะ
มองไม่เห็นเราลงไปดูกันเลยไหม
ได้ค่ะ
กางให้เลยค่ะอารมณ์เหมือนนักมวยนะครับผม ยัวเอียะครับผม ยัวเอียะมาก เฮ้ยเย็นสบายดีนะ
เย็น เย็นนะ
ยืนแล้วมันก็เย็นสบายดีนะ
น้ำบาดาลมันเย็นค่ะ
พันธุ์ต่างประเทศหรือพันธุ์ไทยครับกบพวกนี้
ผสมกับตกกบนาค่ะ
กบนาผสมกับกบอะไรครับ กบดานไม่ใช่ละอันนั้นออกแนวไปหลบซ่อนแล้วครับอันนั้นกบดาน
ใช่ มันเป็นกบใหญ่อะค่ะแล้วใช้กบนาผสมเพื่อจะให้สีดำถ้ากบนามันจะตัวเล็กมากจะไม่มีน่อง
ใช่ อ๋อใช่เพราะว่ากบนี่ทอดกระเทียมนี่ต้องตรงน่องเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
แหม่ เนี่ยก็เดินจับกันเพลินอย่างนี้เลยทีเดียว
อันนี้ตัวเมียค่ะ
ขอโทษนะเพื่อนๆ โอ้โอ้ ขอโทษครับผม ผมไม่เคยจับกบนะ
ค่ะ
มันไม่เป็นไรฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้โหมันดิ้น เฮ้ยชุบ
ค่ะอันนี้ตัวเมียค่ะ อันนี้ตัวผู้
ต่างกันยังไงครับ
คือตัวผู้จะมีถุงตรงนี้ค่ะ
อ๋อสีดำๆใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ตัวเมียไม่มีค่ะ
ตัวเมียไม่มี แล้วขนาดล่ะตัวเมียต้องใหญ่กว่าตัวผู้ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเหลือเป็นธรรมชาติเขา
เป็นธรรมชาติค่ะ
อันนี้ประมาณกี่เดือนฮะกบนี้
อันนี้2 เดือนย่าง3 เดือนค่ะย่าง
ยังไม่ใช่ระยะขาย
ใช่ค่ะ
ระยะขายต้องประมาณ4 เดือน
4 เดือนครึ่ง
โอ้อีก2 เดือนนี้มันจะตัวขนาดไหนเนี่ย
มันก็ใหญ่กว่านี้หน่อย
กี่ตัวโลฮะ
ถ้าไซส์ใหญ่ประมาณ2 ตัวโล3 ตัวโลค่ะ
2 ตัวโล3 ตัวโล
ใช่ค่ะ
ปกติกบกัดไหม
กัดค่ะเวลาหิว
นั่นแล้วนี่ให้อาหารยัง
ให้แล้วค่ะ
โอเคเยี่ยมมาก
จากบ่อบกก็มาต่อกันที่บ่อกระชัง
เปิ้ลครับอย่างที่เห็นเนี่ยกระชังเนี่ยโอ้โหฟ้าเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
มีทั้งหมดกี่กระชัง
กระชังเล็กแบบนี้มี200กระชังค่ะ
หนึ่งกระชังเนี่ยมีกบประมาณกี่ตัวฮะ
เราใส่กบไป1,000ตัวค่ะ
ทำไมต้องแยกเป็นพันๆอย่างนี้
เพราะเราเผื่อว่าลูกกบตายด้วยค่ะ
อือฮึ
ค่ะแล้วกระชังแบบนี้เราสามารถจับขึ้นง่ายกว่าประมาณว่าถ้าเราประมาณอยากใช้ประมาณ200-300โลเนี่ยเราสามารถเอาขึ้นมาได้ทีละกระชังแต่ว่าถ้าเป็นบ่อดินน่ะเราต้องจับแบบยกบ่อมันทำให้ตกใจ
อืม อืม อ๋อ
กบไม่กินอาหารค่ะ
คือมีผลกระทบเลย
ผลกระทบค่ะ
การเลี้ยงเป็นกระชังอย่างนี้เนี่ยง่ายกว่า
ง่ายกว่าคือเราสามารถวันนี้อยากได้ประมาณ500โลเราก็สามารถจับขึ้นมาได้ค่ะ
นะฮะ พูดง่ายๆว่า
แล้วมาคัดอีกทีหนึ่ง
ในการจัดเก็บหรือการเก็บกบเนี่ยง่ายกว่า
ง่ายกว่าค่ะ
อย่างนี้ work กว่า
work กว่าค่ะ
แล้วในการเลี้ยงเนี่ยเทียบกับบ่อดินอันไหนโตดีกว่าฮะ
บ่อดินโตเร็วกว่าดีกว่า
อ๋อเหรอเพราะว่า
ใช่ค่ะ บ่อดินสามารถว่ายน้ำมันว่ายน้ำได้แล้วก็มีพื้นที่กว้างแต่ถ้าเป็นบ่อกระชังเนี่ยเหมือนว่ากำจัดพื้นที่ค่ะ
อ๋อเขาเรียกว่าถูกล็อกเอาไว้
ใช่ค่ะ
อึดอัดไม่ค่อยฟรีเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ถ้าอยู่บ่อดินเนี่ยอุ้ยสวีวีวีโตดีเหลือเกิน
ใช่ค่ะ ตัวดีค่ะ
ประมาณนั้นแต่อาหารการกินนี่ให้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ให้เหมือนกันค่ะ
อย่างนี้มานี่มีงูมีอะไรเข้ามาบ้างไหม
มีค่ะแต่ไม่สามารถเข้าข้างในได้
กบตกใจไหม
ตกใจค่ะ
ตกใจแล้วเขาจะยังไงไม่กินอาหาร
ใช่ค่ะไม่กินอาหารใช่
นี้ก็ต้องเดินตรวจตากันตลอดเลย
ใช่ค่ะ
บ่อดินที่เปิ้ลบอกว่ากบจะมีอิสระกันสุดๆเลยล่ะครับโอ้โหอะไรมันจะเยอะขนาดนี้
ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ บ่อหนึ่งประมาณกี่ตัวเปิ้ล
เราไม่ได้นับค่ะ
<laughs> เราไม่ได้นับ
ไม่ได้นับ
น้ำหนักได้ประมาณเท่าไหร่คิดว่าหนึ่งบ่อ
ตอนแรกกะว่ามัน3 ตัน
บ่อละ3 ตัน
ค่ะ
2 บ่อจัดไป6 ตัน
ค่ะ
เนาะเนาะ
ในการเลี้ยงกบที่ใช้เวลากว่า 4 เดือน กว่าที่กบจะโตได้จับขาย โรคภัยไข้เจ็บก็เป็นต้นเหตุของการสูญเสียได้ไม่น้อยเลยนะครับ
มันจะตายเกือบทุกวัน
กบเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะเพราะอะไรมันถึงตายฮะ
บางทีกินอาหารมากก็หลับตาย จริงๆ
แบบนั่งกินกินกินอยู่ปุ๊บปุ๊บแบบ
หลับ หลับตายเลยอะใช่
ตายไปเลย คือกินเยอะเกินไป
ใช่ค่ะ
แล้วมีอะไรอีก
ก็เป็นโรคตาขาวเป็นกระแตเวียน
ตาขาวนี่ไงขี้กลัวขี้ขลาดตาขาวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ค่ะตามันจะเหมือนตาเขาอักเสบอะค่ะ
อ๋อ มันจะขุ่น
ใช่
แล้วกระแตเวียนนี่คือยังไง
คือมันจะหมุนค่ะ
หมายถึงอะไรตาจะหมุนหรืออะไร
ตัวหมุนเลยค่ะ
ฮะตัวหมุนนี่คือไงว่ายอยู่ควงเลยเหรอ
หมุนใช่ค่ะ
อย่างนี้ตายแน่นอน
ตายค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีโรคบวมน้ำ กบกัดกันเอง หรือแม้กระทั่งนกที่มาจิกกิน รวมถึงสภาพอากาศที่แปรปรวน ก็ล้วนเป็นสาเหตุที่ทำให้กบเกิดการสูญเสียได้นะครับ แล้วอย่างนี้จะทำยังไงดีล่ะครับเปิ้ล
ถ้าเกิดว่าเป็นโรคเป็นนิดเป็นหน่อยนี้เราจะควบคุมยังไง
คือย้ายจากกบที่เป็นอะไปเพาะที่อื่นค่ะไปเลี้ยงที่อื่น
ก็คือแยกเขาใครป่วยแยกออก
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วที่ป่วยนี้รักษาอาการยังไงฮะ
ให้ยาค่ะผสมกับอาหาร
อือฮึ
แล้วก็ให้กินมันมียาน้ำที่ใส่ในน้ำฆ่าเชื้อโรคในน้ำค่ะ
อือฮึ ครับ
ผสมยาในอาหารเม็ดให้กบกิน และใส่ยาฆ่าเชื้อในน้ำเพื่อรักษาโรคของกบ แต่ถ้ารักษาไม่ได้ก็ต้องมีล้มตายกันไปบ้าง ถ้ามีจำนวนมากเปิ้ลบอกว่าจะนำกบที่ตายบดผสมรำแล้วให้เป็นอาหารของปลาสวายละครับ แต่ถ้ามีไม่มากก็โยนลงบ่อกันไปเลย ถือว่าใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด เลี้ยงกบกว่า 4 เดือน อยากรู้แล้วล่ะครับว่าตลาดกบของเปิ้ลเป็นยังไง
ถ้าขายออกไปเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ขายยังไงฮะ
มีคนจับมาไปส่งที่ตลาดไทย
กิโลเท่าไหร่ตอนที่เราขายออก
ล่าสุด 70-75 ค่ะเที่ยวที่แล้วมันประมาณ8 ตัน 9 ตันนะคะ
ถ้าขายแล้วคูณเป็นตัวเลขนี่ประมาณเท่าไหร่เปิ้ล
ประมาณ
มันเยอะจัดจนต้องคิดนานเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่
แล้วหักต้นทุนไปสักเท่าไหร่
ต้นทุนประมาณ400,000กว่าเกือบ500,000ค่ะ
ก็ได้กำไรสักประมาณ 300,000
ใช่ประมาณ300,000แต่แล้วว่าเราหักกับถ้าค่าลงที่ขุดบ่อและพวกอุปกรณ์เริ่มต้นตั้งแต่ปีที่แล้วประมาณเดือนเมษาค่ะ
อ่าฮะ อ๋อเพิ่งได้ปีกว่าๆเอง
ใช่ค่ะ
ทำไมทำแค่แบบประมาณปีกว่าๆถึงกล้าทำใหญ่ขนาดนี้
<laughs>
นี่มันคือไม่ธรรมดานะจริงๆเขาจะค่อยๆขยายนี่ก็ค่อนข้างใหญ่นะ
ก็ตอนแรกก็เลี้ยงนิดเดียวเหมือนกันค่ะคือเรามันมีตลาดที่รองรับของเราเองอะเรามีตลาดที่ว่าเราไปส่งแล้วเราสามารถเป็นของเราขายได้เราไม่ต้องคอยว่าพ่อค้าคนกลางเมื่อไหร่จะมาจับของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้จะไปตลาดไทยนี่คือมีแผงหน้าร้านของตัวเองเหรอ
มีค่ะมีน้าสาวกับน้าเขยทำอยู่ค่ะ
มีข้อแนะนำสำหรับคนหน้าใหม่เห็นเลี้ยงกบแล้วอยากเลี้ยงบ้างเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงฮะ
หนึ่งก็สถานที่และก็ความสนใจที่จะเรียน
เดินมาหาเปิ้ลถามเนี่ยบอกไหม
บอกค่ะที่ฟาร์มจะบอกทุกอย่างค่ะ
บอกทุกอย่างเลย
บอกทุกอย่างแล้วให้ไปปรับใช้กันเอาเองค่ะ
จัดเต็มเลย
จัดเต็มค่ะ
แม้จะเพิ่งเริ่มต้นได้ไม่นาน แต่ความขยันและการจัดการที่ดี ก็ทำให้ฟาร์มกบเติบโตได้อย่างน่าชื่นชม สมกับคำว่าเกษตรไม่ดับถ้ากลับหัวคิด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เต็มใจอย่างยิ่งครับที่จะบอกว่าพัชรินทร์ศรีพดุง คือเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ล่ะครับ
รับไปเลยครับป้ายเกษตรไทยไอดอลครับ